Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศในวัน
Прошу Генеральное собрание Российской Федерации поддержать
จันทร์ว่าตนตัดสินใจยอมรับสถานะของภูมิภาคดอนเนสก์และ
затем ратифицировать договоры о дружбе
ลูฮันสก์ว่าเป็นรัฐอิสระ
взаимопомощи
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีปูติน
с обеими Два эти документа будут подготовлены и подписаны в самое ближайшее
ได้ประกาศการตัดสินใจของตนผ่าน ทางโทรทัศน์ โดยกล่าวว่ายูเครนนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์รัสเซีย และว่าภูมิภาคตะวันออกของยูเครนคือผืนดินโบราณของรัสเซีย พร้อมแสดงความมั่นใจว่าประชาชนชาวรัสเซียจะสนับสนุนการตัดสินใจของตนครับ และหลังการแถลงการดังกล่าวผู้นำรัสเซียได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมเคลื่อนกำลังพลเข้าไปยังพื้นที่ทั้งสองแคว้นนี้ด้วยจุดประสงค์ที่จะรักษาสันติภาพครับขณะเดียวกันเจนซากิโฆษกทำเนียบขาวออกแถลงการที่ระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อดำเนินมาตรการลงโทษอันจะมีผลห้ามการลงทุนการค้าและการดำเนินการด้านการเงินใหม่ๆโดยชาวอเมริกันทั้งเข้าและออกจากทั้งสองภูมิภาคที่ประกาศแยกตัวออกจากยูเครนขณะที่ผู้นำเนเธอร์แลนด์เปิดเผยว่าประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปได้ตกลงที่จะดำเนินมาตรการ ลงโทษแบบ
Good evening.
จำกัด
Welcome to this press conference.
ที่พุ่งเป้าไปยัง บุคคลที่รับผิดชอบ
If it is annexation, it will be sanctioned.
ต่อการที่รัสเซียออกมาประกาศยอมรับแคว้นกบฏด้วยส่วนรัฐมนตรี
We are definitely seeing the precursors to an invasion.
คลังลิส ทรัส ของอังกฤษทวีตข้อความที่ระบุว่ารัฐบาลกรุงลอนดอนจะประกาศมาตรการลงโทษต่อรัสเซียใน
Now, we can't rule out we see
วันอังคารเพื่อตอบโต้การตัดสินใจของปูตินเช่นกัน
terrorists could work. The situation is very dangerous.
ทั้งนี้พระราชวังเครมลินเปิดเผยว่าประธานาธิบดีปูตินได้แจ้งผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนีเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนี้ซึ่งมีออกมาหลังผู้นำรัสเซียได้รับคำร้องขอการประกาศอิสรภาพจากหัวหน้ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนในวันจันทร์ก่อนจะร่วมหารือประเด็นดังกล่าวกับสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียในเวลาต่อมาครับภูมิภาคดอนเนสก์คือพื้นที่ที่กลายมาเป็นสมรภูมิระหว่างกองทัพกรุงเคียฟและกองกำลังแบ่งแยกดินแดนมาตั้งแต่เมื่อปีคศสองพันสิบสี่หรือหลังจากรัสเซียทำการผนวกคาบสมุทรไครเมียของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตนโดยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วราว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่าย รอยเตอร์ชี้ว่าการที่รัสเซียประกาศยอมรับภูมิภาคตะวันออกของยูเครนว่าเป็นรัฐอิสระในครั้งนี้อาจทำให้ความพยายามที่จะจัดการประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุกรานยูเครนที่เพิ่งมีการหยิบยกขึ้นมานั้น
Good afternoon.
ล้มเหลวก่อนที่จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำครับ
Today, I made two vital calls.
ทั้งนี้ทำเนียบขาวประกาศว่าประธานาธิบดีโจไบเดนตกลงในหลักการที่จะเข้าร่วมการเจรจากับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินโดยมีข้อแม้ว่ารัสเซียต้องไม่ใช้กำลังทหารรุกรานยูเครนครับ วันนี้ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลผู้รายงานครับ